ไม้พี่น้อง ฟดปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นแล้ว ใส่ยะนาง ใส่บวบ ใส่ยะนางแล้วก็ใส่บวบ แล้วก็ต้มหน่อไม้จืด แล้วก็มาใส่น้ำยะนางเนาะ ใส่บวบ แล้วก็อู้อู้อู้ แสงควันมันเข้าโทรศัพท์ แล้วก็ใส่ไอ้ผักขาแหม แล้วก็พริกหลอ ข้าวหอมอย่าเปิดเสียงเพลง ผู้หนึ่งถ่ายวิดีโออยู่ หอมอย่าเปิด โอ้ยเนาะ พริกหลอ ฟดอบอบอบแล้ว เตรียมตัวจะสุกแล้ว เนี่ย พริกของเรา ทีนี้เราก็จะใส่ใบแมงลัก ผักอีตู่ บัดสุดท้ายเนาะ ผักอีตู่เฮา ใบแมงลักเฮา ล้างแล้วเรียบร้อย ปิดได้เลย ใส่ผักแล้วปิดได้เลย มันสิหอมห่วยห่วยได้บาดนี้พี่น้อง มันจะหอมมากเลยนะคะ ใส่ผักอีตู่แล้วมันก็สิหอมห่วยห่วย เสร็จแล้วลูกไปเอาจาน ไปเอาข้าวในบ้านมาได้เลย ที่อุ่นไว้น่ะ ยกหม้อ ยกหม้อหน่วยในมาได้เลย ในบ้าน ยกมา ยกหม้อมา บ่ ไปยกหม้อมาเลย มันบ่ฮ้อนดอก อุ่นแต่โดนแล้ว มากินข้างนอกเลย มันฮ้อน มันอ้าว แม่ถ่ายวิดีโออยู่ แล้วสิไอ้นั่นน่ะ หม้ออยู่ตรงนั้นน่ะ เดินเข้าไปก็เห็นแล้ว แล้วสิตักใส่จานใส่ถ้วยให้ข้าวหอมถือกล้อง เออ ยกหม้อหน่วยใน อย่าไปยกหน่วยนอกมันเด้อ ยกหน่วยข้างในมันเด้อ เออ นั่นล่ะ หนูมาถือกล้อง
มีไข่แต่ของหนูไม่ขอไม่เอาไข่ได้ไหม
เอาก็มีไข่ไง ต้มไข่ด้วยไง
งั้นหนูของหนูขอไม่เอาไข่
เอาหนูมาถือกล้องแม่จะตัก วางไว้นั่นแหละ ปล่อย ปล่อย มาถือกล้องแม่จะตักแกงหน่อไม้เนี่ย หนูจะได้เอาไปกิน
ตัก
ถือกล้อง
อ๋อ ถือ
เออ ขยับไปนิดนึงใกล้ๆ เออ เอาส่องลง เดี๋ยวแม่จะตัก นี่ นี่ นั่น ใส่บวบด้วย ใส่หน่อไม้ด้วย ใส่ผักชะอมด้วย ใส่ผักแมงลักด้วย นี่ผักขาด้วยนี่ นี่ผักอีตู่นี่ ใบแมงลัก นี่พริก พริกหลอเราก็มี แซ่บๆ ยั่วๆ จ้า มาตักข้าว ตักข้าวมาลูก ตักข้าวมา ตักข้าวมา มือแม่คาแนวกินอยู่ มานั่งกินตรงนี้เลยแซ่บๆ ยกมาเลย เดี๋ยวแม่เอาจานมา เออ ยกไปนู่น เดี๋ยวแม่เอาจานมาให้ ไปนั่งลงตักเลย นะ น้องข้าวหอมแล้วสิกินข้าวได้เลย อันนี้อ่ะ โอ้ แซ่บๆ เลย ระวังมันมินๆ อย่างนี้นี่ เอาหมอนออก เอาหมอนออกลูก โอ้ นั่นๆๆ เห็นปะ เอาหมอนออก ขยับหมอนไปทางโน้นสิ เออ แล้วก็มานั่งกินตรงนี้ลูก อย่าให้สาดดีๆ มันเปื้อนกับข้าว สาดไม่ดี สาดดีๆ เอาไว้นอนเล่น จะกินข้าวกับต้มไข่ได้ป่ะนี่
ตักให้หน่อย
ตักให้หน่อย
ให้หนูหน่อย
เอ้า แล้วไม่เอาช้อนมาเหรอ จะซดยังไงล่ะลูก
เอา ก็หนูเอาช้อนมาอยู่
โอ้ ช้อนอยู่โน่น มือก็คากล้องอยู่ ไปเอาให้ไม่ได้ นั่นแหละ นั่นแหละ ที่หนูวางไว้นั่นแหละ อุ่นข้าวเจ้าก่อน
ตรงไหนเหรอ
ตรงนั้นแหละลูก วางอยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงโต๊ะเหรอ
เออ ตรงโต๊ะนั่นแหละ
ไม่ได้จับใช่ไหม
ใช่ ใช่ กินข้าวกับไข่ต้มแล้วก็แกงหน่อไม้ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินกับหลานน้อยสองคน กินยังไงก็ได้หรอก
แม่ เจอแต่ช้อนนี้
นั่นแหละ ช้อนนี้แหละ หนูไม่เอาน้ำปลามาใส่เหรอ หนูกินได้ไงไหมล่ะ ชิมก่อน ชิมก่อน
กินได้อร่อย
กินได้อร่อยว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง
ชอบกินเค็ม
<laughs> โอเค เอากินทีนี้นั่งกิน ร้อนมากตอนนี้นะ ไม่ได้อยู่กับพัดลมครึ่งวันแล้ว อย่าเพิ่ง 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 ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวก็ปิดวิดีโอแล้ว มากินข้าวด้วยกันพี่น้อง เดี๋ยวตักข้าว ทำไข่ต้มให้ข้าวหอมกินก่อน <coughs> เอาใส่ผักอีตู่ มันก็หอมไปเอง โอเค ตักเอาเลยลูก ตักเอาเลย เดี๋ยวเอาไข่ต้มใส่ให้ น้องข้าวหอมจะกิน น้องข้าวหอมชอบอันนี้เด้อนี่ มากินข้าวด้วยกัน บ๊ายบาย